ผักกาดสนิมนะคะ วันนี้นะคะ แมวจะมาเก็บแล้วค่ะ เห็นว่ากินได้นะคะ ลองกินเลยแล้วไม่ตายค่ะ วันนี้ก็มาลุยกันเลยค่ะ กับ ผักกาดสนิมนะคะ โอ้ นี่นะคะอ่อนๆค่ะแบบนี้ค่ะ กรอบกรอบเลยนะคะ โอ้ ฮักแต่ดังปั้วปั้วเลยค่ะ นี่ค่ะสวยๆค่ะ ลักษณะใบนะคะจะเรียวนะคะแล้วก็มีขอบยักษ์แบบนี้ค่ะ ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะมีน้ำเล็กๆค่ะ มีน้ำเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าแบบนี้เก็บได้เลยนะคะผักกาดสนิมค่ะเอาไปกินร้อยค่ะ เก็บโต๊ะเลยค่ะ เก็บไปมือท้ายไปมืออาจจะกล้องจะไม่หนิงนะคะ พบกล้องกินแล้วค่ะไม่ต้องเซอร์ค่ะ ลมแรงเหลือเกินค่ะวันนี้ โอ้ยต้องแข่งกับลมนะคะ เดี๋ยวก็มีหญ้าเอ็นยืดเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวลองทอดแลขึ้นบ่ นี่นะคะ ต้นหญ้าเอ็นยืดลุงมี่มากันวันนี้ลุงมี่งงนะคะลุงมี่ไม่เคยรู้ค่ะว่าอันนี้เป็นสมุนไพรของสวีเดนนะคะ คันเยระไทยกระบาม ออกเทีย อันนี้เป็นต้นหญ้าเอ็นยืดแบบต้นตัวเมียนะคะ เอ็นยืดจะมีสองชนิดค่ะ ตัวผู้และตัวเมียนะคะ โอ้ย
สำหรับวันนี้ได้พร้อมเลยนะคะ ทั้งหญ้าเอ็นยืดและก็ผักกาดสนิมค่ะ ไปล้างทำความสะอาดเอาไปลวกกันค่ะ ที่อพาร์ตเมนต์ของลูกสาวไม่สะดวกที่จะถ่ายคลิปในครัวนะคะ เพราะว่ายังมีไฟไม่พอค่ะ เดี๋ยวไปแลขั้นตอนเมื่อลวกเสร็จแล้วนะคะ พอดีแมวเอาน้ำพริกมาจากบ้านค่ะ ได้กินคู่กับผักกาดสนิมลวกค่ะ และก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักกาดสนิมลวกของแมวนะคะ กินคู่กับไข่ต้มและก็น้ำพริกกะปิค่ะ อร่อยจังหู้ค่ะมื้อนี้